我々は
Yes
時間という遥かなる川に残された炎の
รอดไปได้ฮะ เฮ้ย ออกไป 40 โลมาแล้วว่ะ โอ้โห สวัสดีเพื่อนชาวเกม Genshin Impact ทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และก็ในคลิปนี้เช่นเคยนะฮะ เราจะมาสุ่มกาชา ตามหาตัวละครเทพไฟ Mavuika ฮะ บอกเลยว่าเป็นตัวละครที่โหดมาก แค่ C0R1 เนี่ย damage ขึ้นหลักล้านได้สบายๆ อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมาตามหาตัวละครเทพไฟ Mavuika C6 กันฮะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้ผมจะดวงดีจะมือทองจะไปถึง C6 ไหมฮะ แต่ว่าเช่นเคยไม่ว่าจะได้ C6 หรือว่า C อะไรก็ตาม ผมจะเอามาแจกหลังจากสุ่มเสร็จแล้ว ID นี้เลยนะฮะ เดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงรอติดตามได้ท้ายคลิปได้เลยเนาะ เช่นเคยตรงนี้เนี่ยผมจะพาไปชมกันที่ตู้กาชาก่อนเลยฮะ ฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ไปชมกันเลยฮะ แล้วก็ตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่ตู้กาชาเรียบร้อยแล้วจำนวนเพชรก็ตามไปนะฮะราวๆ50,000 กว่าเพชร แล้วก็โลเนี่ยผมมีอยู่ที่ 63 โลเราเนี่ยก็มีในส่วนของโลถาวรด้วยนะฮะอยู่ที่ประมาณ100 เกือบ130 เลย มูลค่าในคลิปนี้คิดว่าน่าจะตกราวๆ70,000 กว่าเพชรบวกๆแน่นอนฮะเพราะว่าผมจะแลกแต้มเกลือและอะไรให้หมดเลยฮะแล้วก็อัดไปที่ตู้ของ Mavuika เป็นหลักเช่นเคยเลยไม่รอช้า ผมขอนำจิ้มล้างเกลือมาเดิมฮะที่ตู้โนเอลครับผม แล้วค้างแบบนี้ ก็คอมกากฮะคอมไม้ไม่มีอะไร คือมันโหลดตัวใหม่แหละแต่มันโหลด4ดาวนะสิ ไม่เป็นไรเปิดโนเอลได้โนเอลถือว่าน้ำจิ้มฮะถือว่าน้ำจิ้มล้างเกลือไปก่อน อย่าไปตกใจอย่าไปตกใจอันนี้ มันล้างเกลือไปก่อนไงมันไม่ตกใจอะไรเท่าไหร่อะ ล้างเกลือไปแล้วเร็วมากๆผมเปิดกันที่ Mavuika เลยฮะ ไป ขอคือนะ คือล่าสุดเนี่ยถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะฮะกาชาของผมเนี่ยล่าสุดเนี่ย เหมือนจะดวงดีนะเหมือนจะเพิ่งได้ของดีๆไปเมื่อคราวที่แล้วหรือเปล่า หมายความว่ารอบนี้อาจจะโดนนะอันนี้ โอ้แล้วตู้นี้คนโดนเยอะนะฮะคนเกลือเยอะโอ้โหแล้วมาเป็นเดอะเบล20 โล30ฮะ ยังเงียบอยู่ แย่แล้วส่วนทีมนี้ไม่ต้องห่วงฮะทีมหน้าตู้เทพไฟเล่นได้อยู่แล้วนะผมคิดว่ามันน่าจะ C6 ทุกตัวแหละ คือผมอยากให้มันออกก่อนเลยอ่ะ มันจะได้ไม่ต้องลุ้นหลุดลึกหรือเปล่าไง โอ้ไม่ออกอะ50 โลผ่านแล้ว double เบนเน็ต double เทพไฟมาแล้วฮะรุ่นเก่า มันก็ต้องมาแล้วปะเจ๊ ยังฮะ60 โลยังเงียบเป็นคาชีน่ากับเบนเน็ตรัวๆ70ฮะ โอเค มาถึงเราเปิดกันด้วยการันตี80ฮะ <laughs> เรียกได้ว่าถ้าเกิด หลุดก็คือแตก หลุดก็คือแตกเลย ถ้าไม่เนี่ย อาจจะได้ไปต่อฮะเหมือนมีหมุนนิดนึงมันโหลดตัวใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ตัวใหม่หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าทุกตัวก็เป็นตัวใหม่ของเราหมดเลยนี่หว่า เจ๊ เทปไฟเบิ่มเบิ่ม yes
我々は時間という遥かなる川に残された炎の跡を追いかけ、
รอดไปได้ฮะโอ้อาถรรพ์
やがて闇の地にたどり着き、
มันจะแน่กว่ามือทองได้ยังไงล่ะ
血と涙で故郷を築くことになる。
โอ้ โห มาแล้วฮะเจ Mavuika ตัวแรก
そして今。
และมาพร้อมเทพไฟอีกหนึ่งคนเบนเน็ต double เทพไฟ ดวงมาอย่างนี้ผมไปต่อเลยฮะอันดับ10โลออกเลย วิเห็นมันหมุนนิดนึงนึกว่ามันโหลดอีกตัวหนึ่ง เอ๊ะ ผมว่าผมได้อาวุธ บ่อยนะ ทำไมมันออกอาวุธบ่อยจังวะ อุ้ยเริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีฮะ ดีโอน่าตัวแรกเองเหรอเดี๋ยวเพิ่งออกเลยเนี่ย คือผมอยากให้มันออกแบบไวบ้างอ่ะไม่งั้นมันจะลุ้นเหนียวนะ มันจะเหนียวนะดีโอน่านะ เฮ้ยออกไว40โลหมาแล้ววะหมาวิก้า จุเอ เบิ่มเบิ่ม ร้อนแรงเลยอันนี้ โอ้ โห ตา โอเค <laughs> ไม่เจ๊อะดิมาเป็นฉีฉีเลยอะมาแบบหนาวเลยอะจากร้อนร้อนร้อนอยู่นี่หนาวเลยฮะ โอ้แล้วหลุดไง เข้าหนึ่งหลุดหนึ่ง เอ๊ะหรือเพื่อนๆจะได้เห็นคว้าแสงดาวในคลิปนี้ เฮ้ยโอ้เอาเลย เรียกว่าร้อนร้อนหนาวหนาวฮะร้อนเสร็จหนาวแล้วก็ร้อนต่อไปเลยฮะโอ้ สองทอง50โลสองทองเบิ้ลนะโอ้โห ภาพที่ไม่ได้เห็นกันมานานฮะเบิ้ล ร้อนร้อนหนาวหนาวเลยดีดวงมาแบบนี้ ไปต่อฮะรู้สึกว่าดวงเราเริ่มมาแล้วตอนนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยดวงมาไหม มาดิ4ดาวออกไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่า5ดาวดีอย่างเงี้ยโอเค C1 แล้วอะ หรือคาชีน่ารัวๆฮะหรือเราจะ C2 แล้วเราแวะไปอาวุธไหม <laughs> เผื่อมีอาวุธใช้ อันนี้ C1 แล้ว30โลยังเงียบอยู่ขอแบบเมื่อกี้อีกสักครั้งหนึ่ง ได้ไหม
Nope.
ไม่ได้แล้ว50โลมันไม่ต่ำแล้วฮะหรือว่ามันเป็นจังหวะที่เกมจะเอาคืนเราแล้ว ใช่ผมว่ามันเป็นจังหวะที่มันกำลังดูดเพชรเราคืนไปแล้วตอนนี้ ดูดจวบ เฮ้ยมันออกอาวุธบ่อยไปปะเนี่ย ไม่ต้องเปิดแล้วมั้งตัวอาวุธ โอ้ยการันตีฮะทุกคนผมโดนรอบนี้ผมโดน แต่ถ้าไม่หลุดก็โอเค โอ้ยังอีกเหรอ80เลยดิ ผมได้ชีนาบุมาด้วยฮะหนึ่ง โดนว่ะ สองท่อแบบเมื่อกี้ได้ไหมหรือไม่ก็ไม่หลุดก็ได้ yes ตัวแรกไม่หลุด 4-2 มาแล้วว่ะ 4-2 ครับผม เบิ้ลไหม 4-3 4-3 เอาแล้วว่า 4-2 แบบเบิ่มเบิ่ม เอาจริงเราแวะไปตู้อาวุธก็ได้เหมือนกันนะฮะอันนี้ สักหนึ่งทองแต่ผมว่าเราไป C ต่อดีกว่าไหม C ดีกว่าวะ โลภ <laughs> มาสองแล้วอยากจะต่อไงคนเราอ่ะ คนเรามีความโลภในจิตใจ สักหน่อยนะ นะสัก กลับมาใหม่ฮะเมื่อกี้โดนเตะตัดขาไปไม่รู้ดวงเปลี่ยนเลยไปเนี่ย ไม่นะ อย่านะ โอ้แต่4ดาวยังไม่เต็มนะฮะไม่รู้ผมเปิดอะไรไปเท่าไหร่แล้วตอนนี้ลืมหมดแล้วฮะ ตู้ตัวละครมันเท่าไหร่แล้ววะ เพิ่งเริ่มหรือเปล่า30 40หรือเปล่า ถ้าอันนี้ไม่หลุดได้ C3 ว่ะ C4 อะไรเงี้ยฮะเบิ้ลโอ้โหมันเริ่มลึกแล้ว อันนี้คือไม่หลุดก็ปาฏิหาริย์แล้วฮะตอนนี้ มาน่าจะการันตีป่ะผมไม่ได้นับฮะหรือมันออกก่อนวะ ผมว่าร้อนๆอย่างเงี้ยแหละดีแล้วไม่ต้องหนาวหรอก ให้มันร้อนอย่างนี้ต่อไป ร้อนแรง yes ไม่อยากจะเปลี่ยนไปกดตู้อื่นเลยฮะเมื่อกดแล้วมันยังออกอยู่แบบนี้ คือกดยังไงก็ออกเราก็ไปต่อฮะโอ้เจ๊มา3แล้ว4ครับ หมีถ้าออกไวนะ6ไปเลยไหม เอ้ย มันมาขนาดนี้แล้วอะ โอ้ยตอนท้ายมันแอบเหนียวนะทุกคน ตอนท้ายมันแอบเหนียววะ จริง จริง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 มันแอบเหนียวมันแอบเหนียวมันแอบเหนียว แต่ว่ามันไม่หลุด หรืออาจจะหลุดแล้วโอ้โหไม่น่าการันตีว่ะ ไม่ออกไวแต่เราออกไวมาแล้วนะ ไม่หลุดได้ไหม ได้ปะ โหลึกว่ะทุกคน เบิ้ลได้ไหม เอาแบบเมื่อกี้อีกสักครั้งอ่ะ เป็นไปได้ไหม นะ เบิ้ล2ตัว Mavuika ไปเลย อีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมเล่า โอ้ซีฮะตัดสินใจไปตัวละครต่อนี่ถูกแล้วฮะถ้าไปสุ่มอาวุธแล้วแตกนี่ก็ยับอยู่ แล้วมาสี่แล้วตัวอาวุธค่อยว่ากันแล้วทีนี้ ในเมื่อตัวละครมันยังไม่หลุดแล้วก็ไปต่อฮะ นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว แล้วว่าไปต่อฮะ <laughs> ทีแรกผมอยากจะไปล้างเกลือตู้ถาวรนะแต่ว่าในเมื่อโลมันยังมีอยู่อะ แล้วดวงเรายังไม่มาขนาดนี้ มันก็ต้องจัดแล้วปะ จัดแล้วไหม โอ้ย50 โลที่ใส่ไว้ในตู้นี้นะฮะ น่าจะได้50 โลก่อนไม่ได้เต็มเกลือไม่มาก่อนเลยเหรอ มาปะ ไม่มาโอเค โอเค double ดีโอน่าฮะงั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมต้องขอไป ตู้ถาวรบ้างแล้วปะ ต้องตู้ถาวรบ้างแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเอาแต้มเกลือไปแลกโลมาเพิ่มนะฮะ ตู้ถาวรได้ดาบวูฟไหมล่ะอย่างน้อยก็ใช้ได้นะ <laughs> เอ้ยดาบวูฟไป ดาบถ้าได้ดาบวูฟก็แจ่มเลยเรามีดาบใช้แล้ว ก็ถือซะว่าล้างเกลือไปก่อนฮะเอาเลิกเอาชัย อุ้ยลึกเหมือนกันนะเนี่ยไอ้ตู้นี้ ทำเป็นเล่น อุ้ยลึกเหมือนกันนะเนี่ย ดาบวูฟได้ไหม เอ๊ะ มันการันตีเท่าไหร่มันลึกขนาดนั้น โอเค ดาบไปดาบใหญ่ เบิ่มเบิ่ม ใช่ไหม ลุ้น เป็นอันใหญ่ๆ หายเลยเหรอ
Oh, hell no!
โอ้โห โห สมุดร้อนอีกแล้วผมได้สมุดร้อนประจำเลยเนี่ย ไอ้ตู้ถาวรนี่มาตลอดอ่ะ แต่ก็ไม่แย่ฮะก็ไม่แย่แต่แค่เราไม่ได้ใช้ เสียดายเสียดาย เสียดายไม่เป็นไรกดต่อเผื่อออก อุ้ยออกหยุนจงดีโอน่านี่แม่งออกแบบเยอะมาก อ่ะหยุนจีน2ตัว What ไม่น่ามีอะไรแล้วฮะตรงนี้เบนเน็ตก็ยังมาฮะเดี๋ยวเราต้องไป แต้มเกลือทุกอย่างที่สามารถลูดมาได้อีก40โลน่าจะได้อีก1การันตีฮะทุกคน เทปไฟ C6
Nope.
เบิ้ล2ตัว C6 ไปเลยได้ปะ ผมคิดว่าปาฏิหาริย์มีอยู่จริงฮะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้มาแล้ว เบิ้ลไหม ตรงไหม ขนาดนี้แล้วอะ โอ้โห
私は後世、リーユエ七層の
ว่าแล้
幽変よ。
ว
変革の時は来た。
รอดมาเยอะแล้วอะเนาะ
1000 年続いてきた秩序が
มันมาเยอะมันมาไกลแล้วฮะมันมาไกลแล้ว
ついに終わる。この歴史的瞬間を
มันก็ต้องโดนเข้าสักทีนึงฮะ
私と共に見届けるのよね。
แล้วรอบนี้ไม่น่าเบิ้ลตามมาแล้วรอดได้นะ รอบนี้ไม่รอดเป็นเคอร์ดิ โอ้แล้วผมเหลืออีกไม่เยอะฮะถ้ามันการันตีไวก็มันก็ได้อะนะ มันไม่ออก มันไม่ออกอะดิ สุ่มตู้ยายเผื่อจะได้ยายฟรี นี่อุตส่าห์สูตรสลับตู้เลยนะ <laughs> มันไม่ออกแต่เราน่าจะได้อีกสัก10 โลฮะ ผมว่าเราจะได้อีกสัก10 โลสุดท้ายแหละมาไหม ไม่มายัดไป30ฮะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหาต่อได้อีกหน่อยก็ได้แน่ๆ C5 นะC6 ก็ถ้าเก็บถ้าขยันผมว่าอาจจะทันประจำตัวด้วย อ่ะสุ่มทิ้ง เผื่อมันจะดวงดีกับเขาบ้างนี่ดีโอมาไม่พักโลคืนด้วย1 โลก็เสี่ยวได้เขาว่างั้น เสี่ยวไหมล่ะ ได้เสี่ยวหรือเปล่า ได้เสี่ยวได้เสี่ยวได้แค่เสี่ยวไง1 โลก็ได้แค่นั้นแหละ <laughs> แตกฮะจริงก็ไม่ถือว่าแตกหรอกมันก็ได้มาไกลเกินกว่าที่คิดไว้แล้วหรือเปล่าฮะ มันก็รอดมาเยอะแล้วนะ อ่ะประมาณนี้ฮะหมดตูดแล้วเดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าฮะว่าเราได้อะไรมาบ้างเนาะก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับไฮไลท์การเปิดกาชาทั้งหมดในคลิปนี้ผมบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยค่อนข้างโชคดีพอสมควรเลยนะฮะเราได้ตัวของเจ Mavuika เนี่ยมาอยู่ที่ C4 ด้วยกันฮะแล้วก็มีการันตีเปิดไปแล้วครึ่งทางเราสัก 40-50 โลได้เพื่อนๆก็มากดต่อฮะสักประมาณ30 กว่าโลก็ได้แน่ๆการันตี C5 แล้วสำหรับ Mavuika ตัวนี้ฮะถ้าเกิดว่าใครพอหายไปเพิ่มได้ไปต่อเนี่ยมีโอกาสได้ถึง C6 แล้วก็ได้ถึงประจำตัวด้วยส่วนเรื่องทีมไม่ต้องห่วงเลยจากพวกเบนเนตคาชิน่าดิโอน่าหน้าตู้เนี่ยคือจัดทีมร่วมกับ Mavuika ได้สบายๆอยู่แล้วคือทีมพร้อมเล่นเลยนะฮะแล้วก็เราดันไปหลุดฮะของฉีฉีกับเคอร์ฉิงมาแต่ถือว่าไม่ได้แย่นะฮะว่าตอนน้องฉีเนี่ยหลุดเร็วแล้วก็ได้เบิร์นด้วยเคอร์ฉิงก็ถือว่าหลุดลึกแต่คิดว่า เทียบวันนี้แล้วฮะถือว่าค่อนข้างโชคดีแล้วรวมไปถึงฮะตู้ถาวรเราได้ตัวของสมุดสื่อเวท Lost Player มาด้วยคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ฮะเช่นเคยเลยมาถึงกติกาในการแจกเนาะวันนี้ให้เพื่อนนะฮะทำการกด Subscribe ช่องกดไลค์คลิปนี้แล้วก็ทำการคอมเมนต์ฮะจะเป็นคอมเมนต์อะไรก็ได้คอมเมนต์ถึงการดูกาชาในคลิปนี้หรือว่าคอมเมนต์ถึงตัวละคร Mavuika อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันฮะก็ลองมาคอมเมนต์มาร่วมสนุกกันได้เนาะผมจะทำการสุ่มแจกจากคอมเมนต์นะฮะเดี๋ยวแจกวันไหนเนี่ยเดี๋ยวแปะเลยไว้ให้ทางคอมเมนต์ปักหมุดเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของใน
昆虫は本能的に光を追うが、人間も同じだ。希望という名の光を追っている。
Discord ด้วยสามารถตามข่าวสารกันได้ฮะเช่นเคยเลยก่อนจากกันไปใครอยากสุ่มกาชา test ดวงมันมือแบบผมนะฮะก็ไปจับไปซื้อกันได้ที่ร้านปากิจที่เราเนาะเป็นรหัสดองโดเอาไว้สุ่มกาชามันๆกันฮะแล้วก็เช่นเคยก่อนจากกันไปรบกวนเพื่อนด้วยฝากกันกดไลค์กด Subscribe กำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดมาจากผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย